ดีกรีไม่ธรรมดา ส่องหวานใจ ฤทธิ์เทวดา มวยแชมป์ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ ถือเป็นปีทองของฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอากาเดมี่นักมวยไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยหรูก่อนผงาดครองแชมป์ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์รอบชิงชนะเลิศรุ่นเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์มาครอง โดยนอกสังเวียนนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอส Final เอ็ม วี พี แชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ผู้ทรงคุณค่าประจำปี สองพันยี่สิบสาม ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันมีหญิงคอยให้กำลังใจอยู่เสมอแถมสาวข้างกายต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาเพราะเธอคือโสภาพันธ์ลิขิตกูลหรือชื่อในวงการมวย น้ำตาล พอ เมืองเพชร มวยหญิงระดับซูเปอร์สตาร์ สำหรับเรื่องราวความรักของทั้งคู่นั้นฤทธิ์เทวดาเคยเปิดใจเอาไว้ว่าผมกับแฟนคบกันมากว่าเจ็ดปีแล้วครับ ผมเจอเขาครั้งแรกที่สนามมวยเพราะไปชกมวยรายการเดียวกัน ด้วยความที่ผมเห็นว่าเขาน่ารักดีก็เลยไปจีบเขาก่อนครับ น้ำตาลเป็นคนนิสัยดีดูแลเอาใจใส่ผมทั้งก่อนชกมวยและหลังชกจะเจ็บป่วยหรือท้อแท้ยังไงเขาก็ดูแลนอกจากครอบครัวก็มีแฟนนี่แหละครับที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอด นอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้เปิดธุรกิจขายกางเกงมวยไทยภายใต้แบรนด์ มวยเทวดา ที่รับออกแบบตามคำสั่งของลูกค้าและพร้อมจัดส่งไปทั่วโลก งานนี้ต้องใช้คำว่า Lucky in Game Lucky in Love